ไปเก็บใบไม้อะไรมาเนี่ยค่ะ ดีขึ้นแล้วตานี่ตะกี้นี้นะคะที่ดื่มน้ำพีระมิดไปเนี่ยค่ะ
คน
ค่ะ
ที่บอกอาจารย์ว่ามันยังผ้าผ้าอยู่นะนี่เวลานี้นะสว่างเลยค่ะ
ค่ะ เหรอคะ
ค่ะใสเลยเนี่ยสว่างเลยค่ะ
แล้วอาการที่ปวดเมื่อย
ค่ะนี่หายเลยค่ะ
หายจาก
ธรรมดาเขาเขาไม่กล้าแม้กระทั่งยกอาหารสุนัขอาหารสัตว์
ค่ะ
ยกแค่สักสิบโลห้าโลยังไม่ยกเลยยกไม่ได้
สิบห้าโลเนี่ยยกอาหารหมาสิบห้าโลนะผมรู้สึกตึง
สิบโลก็ยกไม่ได้ ถ้ายกแล้ววันนี้ไม่ต้องพูดกันเลย
อ่า
ปวดทั้งวันเลย
แล้วคุณต้องทำไงอะเวลาเขาปวดน่ะ
ก็นวด <laughs> ก็ก็กุศโลบายก็
<laughs>
นอน
คือ
นอน
ก็คือ
นอนแล้วให้เขาเหยียบ
เอาเท้าเนี่ยไปเหยียบแค่นั้น
ต้องกินส้นตีนทุกวันถ้าวันไหนไม่กินแล้วนอนไม่หลับฮะ
แต่ก่อนแต่ก่อนได้กินส้นมือเดี๋ยวนี้ต้องกินส้นตีน
วันไหนกินแล้วไม่กินแล้วนอนไม่หลับ
ก็นั่งหลับไปด้วยกันนะก็วางเฉยๆกันเนี่ย
ฮะ
กุศโลบายก็คือทำไม่ทำกันแล้วแต่พอเขาบอกพอเขาฮือรู้สึกตัวก็อ่ะเหยียบเหยียบหน่อยพอเขาหยุดเราก็หยุดหลับ
หลับด้วยกัน
ก็หลับผมหลับบนเก้าอี้เขาเขานอน
ตอนนี้สมน้ำหน้าไม่ได้นวดเลย <laughs> อดนวดเลย
<laughs> ขอจริงขอจริงเถอะ
<laughs> ที่หายนี่มีอาการอะไรบ้างนะ
ปวด
ก็
ตา
เมื่อย
ตาเนี่ยค่ะแล้วก็ที่หัวไหล่นะคะ
สายตา
ค่ะ
รู้สึกดีมาก
ปวดเมื่อยทั้งตัวนั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วที่ไปขนนี่เหนื่อยไหม
โอ้จะบอก
พอขนนี่ เหนื่อยแต่พอเลิกขนแล้วนี่สบายแล้วค่ะ
เอาแรงมาจากไหนนะแทนที่ขนเสร็จธรรมดาแล้วถ้าเราทำงานอะไรนะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะ ค่ะจะเพลียจะล้า
จะปวดเมื่อยระบม ค่ะ
แต่นี่ไม่เป็นเลยค่ะเนี่ยหายหมดเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ผมผมผมไปล่อนเก้าสิบเก้า
ค่ะ
เก้าสิบเก้าพั่วเลยนะ
ค่ะ
พอล่อนเสร็จมากินนั่งตรงเนี้ยเป็นลม
เหรอฮะ
จะเป็นลมใจสั่นเลยรู้ตัวเป็นลมแล้วก็
ค่ะ
หายใจลึกๆสู้ก็หายแล้วก็ไปไปเข็นต่ออีกเก้าเที่ยว
ค่ะ โอ้โห
ขนดินเก้าเที่ยวรวด
เก้าสิบเก้าแล้วยังไปต่ออีกเก้า
ครับ
ล่อนเก้าสิบเก้า
แล้วไปขนดินอีก
ล่อนดิน
แล้ว
แล้วไป
เก้า
ก็ไปขนเข็นดินอีกเก้าเที่ยว
ขนดินอีกเก้า
แล้วเป็นอะไรมานะอาจารย์ลืมแล้ว
ผมมันก็อะไรเกี่ยวกับไม่นอนกลอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ นอนกลนี่ต้องรอผล ก็เดี๋ยวค่อยสังเกตนะกลับไปเป็นยังไง
ค่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็รับสัจจะไปทำให้ได้ทุกข้อนะคะ
ก็ไปใส่บาตรเอาแก้วใส่ไว้
ค่ะ
ค่ะทุกข้อเลยห้าข้ออ่ะ
วันละเท่าไหร่ก็ได้
เราต้องกลับไปเล่าให้คนอื่นฟังว่าที่เราหายเนี่ย หายเพราะว่ามาบ้านสวนพีระมิด บารมีของพระพุทธเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมเทวดาพลังพีระมิด สฟิงซ์
อ่า
ช่วย ไม่ใช่อาจารย์อุบลรักษานะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ไม่ได้ทำอะไรเลย ห้ามไปบอกว่าอาจารย์อุบลรักษาใครหายนะคะ
ค่ะ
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 แล้วแล้วนี่ครับขอชมนิด
ให้จับเฉยๆนะ ไม่ส่งให้ด้วย ถ้าใครไม่มาก็ถือว่า
ครับ
บุญไม่พอที่จะได้
ครับ
ค่ะ
สฟิงซ์กับพีระมิดไว้ครอบครอง เพราะอันนี้เป็นถือว่ากรรมความลับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วชีวิตคุณที่ครอบครองจะมีปาฏิหาริย์ที่ ที่เหลือเชื่อเกิดขึ้น แล้วจะรู้เองต้องมาเล่าเอง
คนละหนึ่ง
มันจะมีเก้าสี คุณจะบูชาเก้า ถ้าจะเอาเต็มกำลังเลยนะ ที่จะผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายก็เก้า แต่ถ้าหากว่าโอ้โหเราแบบ มีน้อยอ่ะ
เอาไว้ไงบนหิ้ง
อันนี้องค์เท่าไหร่คะอย่างนี้องค์
อ่า องค์หนึ่งสองร้อยเก้าสิบเก้า
เราไปวางไว้ที่โต๊ะทำงาน
ค่ะวางไว้ที่หัวนอน ห้องนอน ห้องทำงานในรถยนต์ก็จะแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ แล้วก็ภัยพิบัติอุบัติเหตุ เอ่อ แกนโลกพลิกหรือแผ่นดินไหว สึนามิเนี่ย คนที่มีอันเนี้ยจะผ่านพ้นหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวขอให้คนอื่นเขาเล่ามั่งเนาะ
ครับโอเค
ค่ะ
อนุโมทนาด้วย
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ผม
เราเอาเก้าสิบ เขาหายเราเก้าสิบ อ่ะ ใครอยากรวยเร็วมาเล่าก่อน
สบายใจ
ค่ะ เมื่อวานก็มา
มา
ไม่เข็ด
ไม่เข็ด
วันนี้มาอีก
มาอีก
เมื่อคืนหลับดี
หลับดี อากาศก็ดี ทานข้าวก็ได้เยอะ
ค่ะ
อยู่บ้านกินเหมือนหนูกินอ่ะ
ค่ะ
แมวกินอ่ะ
ค่ะ ทานเยอะก็เปลืองสิ
ไม่ มันเหม็นเหมือนคนแพ้ท้อง
อ๋อ
ไม่อยากข้าว
ต่อไปคุณยายทานมังสวิรัตินะ คุณยายจะพบปาฏิหาริย์ยิ่งกว่านี้อีกชีวิตคุณยายอะ แล้วคุณยายมานอนค้างที่นี่นะ ต่อไปอะ
เดี๋ยวก่อน นี่เข้ามา
ให้มาใครที่ใครที่มีบุญแล้วอยากจะตัดเวรหนีกรรมเลยนะ ให้มาค้าง ที่บอกว่าแม่เป็นอะไรนะ ให้เอาแม่มาให้ได้
จองนี้นะจองวันพุธ
มีเก้าสีคุณยายเลือกสีตามอัธยาศัยเลย
โอ้ที่ปวดมันจะปวดอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาทั้งวันปวดอย่างนั้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บทั้งวัน
ปวดมาตลอดเลย
ปวด
มากี่ปีแล้วคะ
โอ้โหห้าหกปีแล้ว
ห้าหกปี ค่ะ แล้ววันนี้
วันนี้เบาสบายเนื้อสบายตัวแล้วแบบมันโล่งอะ
ทำอะไรบ้างคะวันนี้ที่เข้ามาที่เนี่ย
ก็แทบทุกจุดอะค่ะ
คืออะไรบ้างบอกมาเลย
ร่อนดินแล้วก็ผ่าแล้วก็เข็นดินขุดดิน
เข็นดิน ขุดดินเองด้วย เข็นกี่เที่ยวคะ
เที่ยวเดียวแต่ขุดเยอะ
อ๋อ เป็นคนขุด ค่ะ แทนที่ทำอย่างนี้แล้วแทนที่จะปวด
ไม่ปวดเลยตอนนี้โล่งมันรู้สึกสบายอะ แต่มันเมื่อยแขนก็จริงอะแต่ตรงนี้ที่มันเคยปวดมันหายไปเลยไปดึงเส้นนะ
ของแม่บ้านเขาให้
เสียค่านวด
ขึ้นทั้งตัวเลยขึ้นทั้งตัวแล้วก็ ไป
อ๋อ
ฝังเข็ม
อืม
ไปใช้กุแค่ไอ้กล้วยถ้วยอะที่ดูดอะดูดแล้วเป็นเป็นจ้ำเป็นจ้ำเป็นจ้ำทำมาแล้ว
อืม
ผู้ชายนวดทั้งตัวเขาบอกไปทำหนูไปทำอะไรมาเนี่ย
<laughs>
ไปทำงานก่อสร้างมาเลยเนี่ย
แล้วหนูคิดว่าหนูหายเพราะอะไรอะที่หนูทำอะ
<laughs> บุญไงคะ
บุญ
ค่ะ
บุญของการสร้างมหาพีระมิดถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระเจ้าอยู่หัว เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราเนี่ยเป็นเนื้อนาบุญที่ประเสริฐสุด เราทำถวายพระเจ้าอยู่หัวถวายพระพุทธเจ้า อานิสงส์เกิดฉับพลันทันทีในวันนี้เลย เชื่อยัง สาธุ
ถวายไว้ พระอาจารย์ไว้แค่พันห้า
ไม่อยากเรียกพระอาจารย์สิเดี๋ยวขี้กากขึ้น
อ่า
<laughs> แล้วอันนี้ใส่ตู้ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวตู้หายนะครับ
อนุโมทนา ไม่หาย ใครเอาไปอะนะ จนทั้งชาติ
ปวดมือค่ะ
ปวดมือ
ค่ะ แต่ก็ยังมีอาการอยู่
ค่ะ
แต่ตอนที่ขนทรายเนี่ย
ค่ะ
ตั้งใจขนเก้าเที่ยวใช่ไหม
ค่ะ
เที่ยวที่สี่ที่ห้าเนี่ยจะขาดใจเลย
จะขาดใจเลย เหนื่อยใช่ไหมคะ
เหนื่อยมากใจสั่นไม่ไหว
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็กัดฟันทำ พอมันสักพักรู้สึกมันจะง่วง
ค่ะ
แต่พอมานั่งสมาธิรู้สึกโล่ง
ค่ะ แล้วมือเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็ มันก็ดีขึ้น ขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ สิ่งที่ได้รับจากการที่มาที่นี่
ก็พอปกติจะนั่งสมาธิ แต่ว่าไม่มี ไม่มีสมาธิหรอก
ใจวอกแวก
ใช่ แต่มาที่นี่รู้สึกทำอย่างที่อาจารย์พูดมันก็ ให้เห็นอะไรก็เห็นก็มองก็ทุกอย่างมันก็ได้มันก็รู้สึกโล่งดีค่ะเพราะว่าปกติแล้วจิตวอกแวก
ค่ะ กลับไปทำแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ยิ่งทำก็จะยิ่งดีขึ้นชีวิตคุณจะเปลี่ยนภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือน
อืม
นะคะ แขนอันเนี้ยให้คุณอธิษฐานเอาว่าคุณอยากหายภายในกี่วัน แต่หายแล้วคุณต้องมา
มาค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
ถ้าอยากจะมาช้าก็อธิษฐานให้หายช้าๆ <laughs> อยากจะมาเร็วก็อธิษฐานให้หายเร็วๆ อนุโมทนาด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ท่านต่อไปที่อยากเล่าเชิญเลยค่ะ
ตามันจะไหลด้วยบางครั้ง
น้ำตาจะไหล
ค่ะ แต่มันไม่ไหลแล้วอะ มันก็หยุดไหลไป มันก็หายไป
ทำอะไรบ้างคะเข้ามาวันนี้
ก็เข็นดิน แล้วก็ร่อนดิน แล้วก็ผ่าไม้อะค่ะ
เข็นดินร่อนดินผ่าไม้ ได้ขุดดินด้วยเปล่าคะ
ค่ะ ขุดค่ะ
ขุดดินด้วย
ค่ะ ขุดเองอะ
เชื่อแล้วยังว่าอานิสงส์ของการสร้างมหาพีระมิดถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เชื่อค่ะ ค่ะ
มีอานิสงส์จริงๆ
ดีขึ้น มันคล้าย ๆ กับมันไม่ฟาง แล้วมันน้ำตามันจะไม่ออกตอนนี้ จุด ปกติต้อง ต้องเช็ดอยู่เรื่อย
น้ำตาไม่ไหล
เหมือนกับอะไรติดตาเราเนี่ย ต้องเช็ดอยู่เรื่อยอะ
ค่ะ เดี๋ยวเอา เอาอย่างนี้วันนี้ตาแล้วอะไรอีกที่เป็นแล้วที่มาหาอาจารย์เนี่ย
ปวดหัวค่ะ
ปวดหัว
เอ่อ มันมึน ๆ
หายไหมหัว
มันก็ดีขึ้นกว่าเยอะเลยค่ะค่ะ
ดีขึ้นค่ะ อาจารย์ขออนุโมทนาด้วยนะที่หาย
ค่ะ
สาธุ
อา ที่จะทำอันนี้ไว้ทำวันนี้เลยนะคะอาจารย์
ค่ะใครอยากเล่า อะไรนะคะ
กระเบื้องค่ะ
กระเบื้อง
หน้ามืดเมื่อวานหายแล้ว
เมื่อวานนี้ก็ทำอาหารให้อาจารย์กินอร่อยมากเลย อาจารย์ขอบคุณและอนุโมทนาบุญนะ อานิสงส์ที่คุณนิพาทำอาหารให้อาจารย์ทานตลอดเนี่ย ขอให้ทานอันเนี้ยจงส่งผลให้คุณนิพานะ มีสภาพคล่องทางการเงินหลุดพ้นจากความทุกข์ความลำบากยากจน แต่จริงๆไม่ได้ยากจนนะ แต่ให้ถ้ามีอยู่แล้วให้มีมากขึ้นนะคะ ถ้ามีหนี้ก็ขอให้ปลดหนี้ได้ ให้พบช่องทางที่เงินทองไหลมาเทมา แล้วก็มีความสุขทั้งกายและใจนะคะ สาธุ
ก่อนที่จะเริ่มรับประทานอาหารทุกมื้อ หรือเราจะทานขนมทานอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งสติสักประเดี๋ยวแล้วก็แผ่เมตตาเข้าไปในนั้นเลย
ค่ะ
นะฮะ ก็เท่ากับว่าเราผลิตสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา
การแผ่เมตตาของอาจารย์เนี่ย อาจารย์ใช้จิตอธิษฐานว่ายังไงคะ กับอาหาร
คือสมมุติว่าเราเราจะทำให้อาหารบริสุทธิ์เนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
แค่ใส่ความรักความเมตตา แล้วก็แผ่เข้าไปในอาหารนะครับ
ค่ะ
โดยที่ในใจคิดว่ามีแสงสว่างพุ่งไปที่ตัวอาหาร
ที่อาหารค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนกับพระ
ทำไมต้องสวดก่อน
ทำทำน้ำมนต์อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
พอสวดมนต์แล้วเนี่ยโอ้น้ำก็
เป็นผลึก
กลายเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ขึ้นมาทันทีเลย
ค่ะใช้รักษาโรคได้ด้วย
ใช้รักษาโรคได้ด้วยครับ
ค่ะ
หุ้นกันกับญาติๆอยู่เนี่ยมีปัญหาอะไรอย่างนี้
ค่ะ
คลายออกมานิดๆแหละ
เหรอคะ
ก็จะไปในทางที่ดีดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นคือเราพูดอะไรมีการฟังบ้างมีการเอ่อมีการปรึกษากันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมี
ค่ะค่ะ มาคราวที่แล้ววันเสาร์หรือวันอาทิตย์คะ
ก็ก็คิดอย่างนี้ วันอาทิตย์วันที่เจ็ด
เพราะว่า มาครั้งที่แล้ววันอาทิตย์ที่เจ็ดมีนาห้าสาม
อืม ครับ
วันนี้วันอาทิตย์ที่
สิบสี่
สิบสี่ มีนาห้าสาม หนึ่งสัปดาห์ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ครับ
นะคะ เอ่อ ใน ในเรื่องของงาน หนึ่งในเรื่องของงาน
อืม สุขภาพนิดดีขึ้น
สุขภาพ
ไม่แน่นไม่อะไรหมอบอกมีคอเลสเตอรอลอะไรอย่างเงี้ยมีไขมันเราทำงานเหนื่อยๆมันรู้สึกว่าเหนื่อยหอบหรือมันนั่นแต่นี่มันก็ดีขึ้น
ค่ะ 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 ดีขึ้น
ดีขึ้น
ค่ะ
คือเรารู้สึกว่ามันคล่องตัวเราเคยทานเยอะเดี๋ยวมันก็จะทานน้อยลง
อืม
เหมือนกับวันนั้นดื่มน้ำที่กลับไปมันก็ไม่มีอาการที่ว่าเมื่อก่อนที่หิวข้าวแล้วมันจะมือไม้สั่นเราอยากกินเยอะๆเดี๋ยวพออาทิตย์เนี้ยสังเกตดู
อ๋อ ค่ะ
สามสี่ วันที่หลังหลังๆมาเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีความต้องการอยากคือคือเราอยากจะหิวข้าวใช่ไหมกินนิดนึงมันจะรู้สึกอิ่มทันทีเลย
ค่ะ ค่ะอิ่มทิพย์
ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนก่อนแล้วอ้าวไม่เหมือนก่อนก่อนจะ
หลังจากที่มาที่นี่และได้ดื่มน้ำพลังพีระมิดไป
ครับ
เชื่ออย่างนั้นใช่ไหมคะ?
เชื่อเชื่อว่าอันนั้นแน่ๆเลย